ครับนี่คือห้องศูนย์ปฏิบัติการ CCTV ของสภ.เมืองปราจีนบุรีนะครับ บอกถึงจุดต่างๆที่เราได้ทำการปรับมุมกล้องไว้แล้วนะครับซึ่งที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นแถบธนาคารร้านทอง
อ่า
นะครับ ศูนย์ราชการ ศูนย์การค้าแล้วก็พวกแหล่งห้างสรรพสินค้าต่างๆของสภ.เมืองปราจีนบุรีนะครับ
ครับ
ให้เจ้าหน้าที่ใช้เทคนิคในการตรวจสอบดูกล้องที่มันผ่านมาแล้วเราสามารถเอามาย้อนดูได้
อ๋อ
ก็ถือว่าเป็นการบูรณาการการนำนวัตกรรมไฮเทคโนโลยีมาใช้ในการควบคุมดูแล ประชาชนในพื้นที่ครับต้องการที่จะให้ตำรวจเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยสามารถที่จะแจ้งข่าวสามารถที่จะขอความช่วยเหลือได้ตลอด 24 ชั่วโมงโดยไม่มีค่าใช้จ่ายครับ
โอ้โหนะครับเป็นการบริการประชาชนของตำรวจไทยแล้วครับ
ครับผม
ใช้เทคโนโลยีเข้ามาในการทำงานเนี่ยมันคล่องมันไวขึ้นนะครับ
ใช่ครับ ครับตำรวจ 4.0 ต้องอยู่กับประชาชนเป็นที่พึ่งของประชาชนอย่างแท้จริงครับ
ครับผม อยากจะทราบความรู้สึกจริงๆเลยว่าตั้งแต่มีโครงการ Smart Safety Zone 4.0 มาเนี่ย ผลตอบรับเป็นไงบ้างพึงพอใจมากน้อยแค่ไหนครับท่านครับ
ครับก็อื่นก็ต้องกราบขอบคุณท่านพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะครับท่านผบ.ตร.ที่ได้มีดำริโครงการนี้ดีๆที่นี้นะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งเนี่ยคือเสียงตอบรับจากประชาชนเนี่ยดีมากนะครับประชาชนเนี่ยบางคนเนี่ยโดยเฉพาะประธานชุมชนบอกตั้งแต่เป็นประธานชุมชนมาเนี่ย
อ๋อ
ไม่เคยเห็นโครงการดีๆอย่างนี้ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเลย
โอ้โห
โครงการที่ให้ ประชาชนได้มีส่วนร่วมหลักการสร้างเครือข่ายป้องกันอาชญากรรมนะครับโดยให้ภาคประชาชนมีส่วนร่วมตามหลักประชารัฐเนี่ยซึ่งตรงเนี้ยมันตอบโจทย์ทำให้ประชาชนทุกคนเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาได้ดูแลบ้านของเขาเองได้มีส่วนแสดงความคิดเห็นว่าบ้านของเขาเนี่ยการดูแลความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สินเนี่ยเขาจะสามารถดีไซน์ออกแบบอะไรได้บ้าง
อืม ครับ อ๋อ อืม
ซึ่งจากตรงนี้นะครับท่านรองผบ.ตร.ท่านพลตำรวจเอกมนูเมฆหมอกนะรวมถึงท่านพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยท่านที่ปรึกษาสบ9สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ก็ได้ระดมสมอง ระดม ความคิดเพื่อที่จะให้ประชาชนเนี่ยรวมทั้งภาครัฐและเอกชนทุกคนนะครับ ได้มีส่วนร่วมในการที่จะดูแลบ้านของเขาจริงๆตำรวจเนี่ยก็เป็นแค่พี่เลี้ยงนะครับซึ่งเข้าไปสอบถามความต้องการของเขาแล้วเราก็หาโดยแสวงหาความร่วมมือจากภาครัฐและเอกชนเพื่อที่จะทำให้ความต้องการของประชาชนฝันของประชาชนเป็นจริง
ครับ อืม
นะครับทางสถานีตำรวจภูธรเมืองปราจีนบุรีเนี่ยก็ระดมสรรพกำลังนะครับแล้วก็มีความตั้งใจที่จะทำให้ประชาชนของจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีความสุขนะครับโดยใช้นวัตกรรมใหม่ๆเข้ามา ช่วยเข้ามามีส่วนในชีวิตประจำวันผมเรียนคุณปีเตอร์ว่าบางอย่างเนี่ยเนื่องในสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยการที่เรา social distancing เนี่ย บางอย่างเนี่ยมันเป็นสิ่งจำเป็นเช่น การแจ้งความออนไลน์เป็นการลดการสัมผัสการลดการแออัดของประชาชนเนี่ยซึ่งโครงการต่างๆเหล่านี้ท่านผบ.ตร.เนี่ยท่านได้มีแนวความคิดมานานแล้วแล้ววันนี้มันเป็นรูปธรรมมากขึ้นแสดงความคิดเห็นโดยการแสดงสแกน QR code เนี่ยซึ่งตรงนี้ แม้ว่าเราจะอยู่ที่บ้านเนี่ยเราก็สามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้ไม่ต้องใช้ปากกาเขียนไม่ต้องไปกรอกใช่ไหมครับเสียเวลาเหมือนสมัยก่อนสมัยนี้เราสแกน QR code ปุ๊บเราตอบแบบสอบถามได้เลยซึ่งโครงการ Smart Zone เนี่ยก็มีการแสดงความเห็นโดยการสแกน QR code Police Poll 4.0 นะครับ ซึ่งออกแบบมาเพื่อ สอบถามความคิดเห็นของประชาชนเป็นการลดความหวาดกลัวอาชญากรรมของประชาชนที่มีอยู่ในพื้นที่ประชาชนทุกคนจะรู้ดีว่าท่านกลัวท่านมีความต้องการอะไรนะซึ่งตรงนี้สภ.เมืองปราจีนบุรีก็ ตอบโจทย์นะครับพยายามทำให้ตรงความคิดถึงของประชาชนที่สุดนะครับแล้วเราอยากให้ประชาชนทุกคนมีส่วนร่วมดูแลบ้านของท่านเองโดยที่เรานะครับเป็นพี่เลี้ยงให้ต้องการอะไรต้องการไฟฟ้าต้องการระบบสาธารณูปโภคต้องการในเรื่องของ CCTV ต้องการในเรื่องของการแจ้งความออนไลน์ต้องการในเรื่องของการติดต่อกับเจ้าที่แบบ two way communication เราจัดหาให้
โอ้โห วันนี้ต้องกราบขอบพระคุณท่านผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเมืองปราจีนบุรีเป็นอย่างสูงครับ ที่ให้ความกระจ่าง อย่างนี้ประชาชนอุ่นใจแล้วก็เข้าใจมากขึ้นนะครับ ท่านผู้ชมครับในฐานะที่ผมก็เป็นคนจังหวัดปราจีนบุรี โครงการอย่างนี้ท่านผบ.ตร.เนี่ยบอกว่าจะให้มีโครงการอย่างนี้ ครบทุก 77 จังหวัดเลยครับ โครงการดีๆ อย่างนี้ประชาชนอุ่นใจอยู่แบบมีความสุขมากๆนะครับ ท่านผบ.ตร.ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะครับทำเพื่อประชาชนจริงๆครับ
สวัสดีครับ ผมโหนธนากรนักแสดงจากช่อง 7 HD ครับ ตอนนี้ที่กำลังถ่ายทำอยู่นะครับ ละครเรื่องสายเปลแล้วก็ชาติพยัคฆ์คมนักเลงครับ
เรื่องนี้จะได้เห็นซีนอารมณ์ของหนุ่มโหนเยอะพอสมควร มีทั้งปะทะคารมและฉากเรียกน้ำตาก็มี แฟนๆ เตรียมทิชชู่รอไว้ได้เลยนะคะ
โครงการ Smart Safety Zone 4.0 ของสถานีตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีครับ ซึ่งสร้างความมั่นใจ แล้วก็ความสะดวกสบายให้กับประชาชนคนในพื้นที่รวมถึงนักท่องเที่ยวด้วยครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถ้าโควิดหายเมื่อไหร่ อย่าลืมไปเที่ยวปราจีนนะครับ
สวัสดีครับ ผมปอฝ้ายมาลัยพรครับ จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอน
สวัสดีครับ ผมเก่งกาจเจ้าของมาเดียนไทยแลนด์ครับ
เสื้อยืดของขวัญปีใหม่ ลองใส่ดูบ้างหรือเปล่า
ยายสอนทอบไล่มาดิจ้า เอาละครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวหลังโควิดนี้นะครับ
เจอกันที่จังหวัด
ปราจีนบุรี
สวัสดีครับทุกๆคนครับ ผมอุ่นภาคภูมินะครับ
สมัยก่อนแต่งตัววินเทจ
ครับ และตอนนี้อะ
วินตึบเลยหัวกูเลย
ครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกว่าสถานีตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีเนี่ยเขามีการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยมากๆ ในการดูแลพี่น้องในชุมชนนะครับ ฉะนั้นเราสามารถเที่ยวปราจีนได้อย่างมั่นใจว่าเราจะปลอดภัยแน่นอน ผมเองก็คิดไว้ว่าถ้าหมดโควิดเนี่ยจะไปเที่ยวปราจีนแน่นอน ทุกคนก็เหมือนกันนะครับ หมดโควิดเมื่อไหร่อย่าลืมมาเที่ยวปราจีนบุรีกันนะครับ
ต่ายเดอะคอมเมเดี้ยนค่ะ ตอนนี้ก็มีผลงานคือแม่นาคพระโขนงค่ะกำลัง on air อยู่ช่อง 9 นะคะ วันเสาร์อาทิตย์เวลา 6 โมงถึง 1 ทุ่มค่ะ
สวัสดีครับ James ครับ Watch me on Gun by Workpoint ครับ
โครงการ Smart Safety Zone 4.0 ของสถานีตำรวจภูธรจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ได้สร้างความปลอดภัยให้กับประชาชน คนในพื้นที่การใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยกับ การสร้างความปลอดภัยให้กับชุมชน ไม่ว่าจะเป็นการแจ้งความผ่านอะไรคะ
QR code ครับ
อ๋อและเพิ่มกล้องวงจรปิดในพื้นที่เสี่ยงต่างๆไฮเทคมากๆ คือมีตู้ kiosk ไว้ให้บริการประชาชนในชุมชน สร้างความสะดวกสบาย และสร้างความมั่นใจในความปลอดภัยมากๆ หมดโควิด ไปเที่ยวปราจีนบุรีกันนะคะ
Prachinburi very good ครับ